สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เปิดเคล็ดลับช่องทางรวย
อาชีพเด่นที่อยู่ในกระแส
ติดตามเราได้ในมายาช่องทางรวย
มายาช่องทางรวยค่ะ
ดิฉันธนสรอมาตยกุลค่ะ
ค่ะและดิฉันอริสราบรรณาค่ะ
ยังคงอยู่กับเราสองคนนะคะ น้องชะเอมแล้วก็พี่กบนะคะแหมวันนี้น้องชะเอมแบบมาในแนวหวานมาก
ค่ะ ฟุ้งฟิ้งเลยใช่ไหมคะ
น่ารักจริงๆเลยนะคะ เหมาะกับแบบว่าธุรกิจช่วงนี้จริงๆ
ถูกต้องนะคะคือ
ใครจะทำธุรกิจอะไรที่ช่วงนี้คือต้องปังต้องแต่งตัวดีต้องสวย
ต้องดูสดชื่นนิดนึงนะคะเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเราเองนั่นเองค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะก่อนที่เราจะมาเข้าสู่อาชีพช่องทางรวยกันคุณผู้ชมต้องฝากด้วยค่ะกับผลิตภัณฑ์ดีๆอยู่ตรงนี้ค่ะ
ถูกต้อง ค่ะ
DB9 นะคะซึ่งต้องบอกว่าใครที่อยากจะดูแลสุขภาพโดยองค์รวมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะเริ่มประสบปัญหาละนะคะเกี่ยวกับสุขภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความดันเบาหวานคอเลสเตอรอลนะคะตรวจประจำปีแล้วรู้สึกว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่ค่อยได้รับการดูแลบำรุงเลยเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เหมาะมากๆเลยนะคะด้วยสารสกัดของเขาค่ะเป็นสมุนไพรทั้งหมด 9 ชนิดนะคะคุณผู้ชมแล้วปลอดภัยมีอย.การันตีครบถ้วนเลยนะคะซึ่งวันนี้เรามาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษจริงๆให้คุณผู้ชมได้โทรไปเลือกสรรได้เลยนะคะซึ่งโปรโมชั่นของเรามีหลากหลายค่ะอย่างโปรโมชั่นแรกอันนี้ใครที่อยากจะทดลองก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็คือซื้อ
ค่ะ
1 แถม 2 ค่ะฟรีคอลลาเจนอีก 5 ซองนะคะปกติราคาอยู่ที่ 2,970 บาทค่ะวันนี้พิเศษเหลือแค่ 990 บาทและโปรใหญ่สุดคุ้มค่ะซื้อ 2 แถม 4 ฟรีคอลลาเจนบวกกับกาแฟงาดำนะคะราคาอยู่ที่ 5,940 บาทพิเศษเหลือแค่ 1,800 บาทหรือพิเศษมากกว่านั้นอีกคุณผู้ชมนะคะก็คือซื้อ 4 แถม 8 ค่ะฟรีคอลลาเจนบวกกับกาแฟงาดำอย่างละ 20 ซองเลยค่ะราคาปกติหมื่นกว่าบาทเหลือแค่ 3,500 บาทโทรได้เลยค่ะที่เบอร์ 02-666-9456 หรือซื้อผ่านช่องทาง LINE Official ค่ะสแกน QR Code ทางด้านหน้าจอพิมพ์ค้นหานะคะ @mayalife ค่ะก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เลือกสรรโทรไปสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้มีเก็บเงินปลายทางนะคะอันนี้ก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ เพื่อสุขภาพดีๆของเราเองนะคะ
ค่ะ
เอาคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะว่ากันด้วยเรื่องของการแต่งตัวดีกว่าเนาะ
ค่ะ
คุณผู้ชมท่านไหนที่แบบว่าตื่นมาแล้วรู้สึกว่าวันนี้ฉันจะใส่ชุดอะไรดี
อืม
ฉันจะไปขายของฉันจะต้องแต่งตัวเลิศหรูอลังการ
ค่ะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูกับอาชีพ 12 อาชีพด้วยกันที่ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวสวย ไม่จำเป็นจะต้องใส่สูทไม่จำเป็นต้องแต่งชุดแบรนด์เนมอะไรอย่างนี้เลย
ค่ะ แต่ว่าดูดีได้
ดูดีได้แล้วก็รวยได้ด้วยนะคะ
ถูกต้องไหมคะ ค่ะ
12 อาชีพช่องทางรวยของเรานะคะ มาแนะนำดังต่อไปนี้เลยค่ะ เริ่มจากอาชีพแรกเลยค่ะ เป็นอาชีพที่แบบใครก็ทำได้
ค่ะ
แต่ว่าต้องมีฝีมือ
อืม
ขายก๋วยเตี๋ยวอะค่ะคุณ
นะ
ขายก๋วยเตี๋ยวขายดีขายรวยนะคะคุณ
<laughs> ค่ะ
เป็นอาชีพหลายคนมองว่าธรรมดาธรรมดามีเห็นแบบทั่วไปเลย อันนี้คือเป็นอาชีพแรกเลยที่สร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแฟรนไชส์ก๋วยเตี๋ยวแบรนด์ดังๆมาเปิดหรือว่าสร้างแบรนด์ตัวเองขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกัน
อืม
ไม่ว่าจะอาชีพไหนขายก๋วยเตี๋ยวก็ยังเป็นอาชีพที่ทำเงินเป็นกอบเป็นกำให้เจ้าของธุรกิจอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ทำเลดีอะไรอย่างเงี้ย
ขายดี
คนที่แบบว่า คนเยอะๆอะไรเงี้ยถ้าเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวดีๆเนี่ยนะคะที่อร่อยไม่ต้องแบบว่าเลิศหรูอะไรมากมายแค่อร่อยฝีมือดีแม่ค้าน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้คนก็มาซื้อกันเยอะแล้วล่ะ
ค่ะ อืม จริงนะคะคือสังเกตเห็นเลยบางทีเป็นแค่รถเข็นอะไรเงี้ยรถกระป๋อนะคะขายดีมากๆเลยคนรุมเลย
บางคนเนี่ยขายได้กำไรวันละ
ค่ะ
2-3,000 บาทก็มี
โอ้โฮต่อวันเลยนะคะพี่กบ
รวยกว่าเราอีกเห็นไหม
นะคะ
เราแบบว่าแหมต้องมานั่งแต่งตัวทุกวัน
<laughs> กว่าจะแต่งหน้าได้ใช่ไหมคะ
ถู กทำผมอีกอะไรอีกนะคะอันนี้คือแบบว่าออกจากบ้านมาแบบว่าหัวฟูๆไม่ต้องหวีผมอะไรอย่างนี้แต่ว่าแค่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแค่นั้นก็พอแล้วแล้วก็อาหารรสชาติดีอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะนะคะอ่ะอีกหนึ่งธุรกิจเลยค่ะอันนี้ก็คือการขายหมูปิ้งอย่าดูถูกนะคะคุณผู้ชมขาขายหมูปิ้งแบบนี้เขาบอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะสำหรับอาชีพขายหมูปิ้งค่ะทำให้คนขายรวยมานักต่อนักแล้วนะคะจะเห็นได้จากแฟรนไชส์หมูปิ้งก็จะมีเยอะนะคะเกิดขึ้นหลากหลายเลยทีเดียวค่ะเขาบอกว่าสามารถสร้างเงินแสนเงินล้านให้กับผู้ขายหมูปิ้งได้เลยนะคะเอาง่ายๆเขาบอกว่าหมูปิ้งเนี่ยไม้หนึ่ง5
อืม ค่ะ
บาทนะคะเมื่อก่อนเรากิน2 บาท3 บาทเดี๋ยวนี้5 บาทนะคะข้าวเหนียวอีก5
อืม
บาทเขาบอกว่าถ้าวันหนึ่งค่ะเราขายได้200 ไม้จะทำเงินได้ถึง 1,000 บาทเลยยังไม่รวมกับราคาข้าวเหนียวนะคะซึ่งต้องบอกว่าบางทีเนี่ยบางร้านอาจจะเพิ่มมูลค่ามีรสชาติแบบแปลกๆขึ้นมา
อืม
ก็เป็น7 บาท8 บาทได้เหมือนกันนะคะซึ่งเขาบอกว่าจากเฮียอ้วนสีลมอันนี้ยกตัวอย่างนะคะเขาบอกว่ารายได้ต่อวันเนี่ยหลายพันบาทนะคะอาจเป็นหมื่นก็ได้คุณผู้ชมซึ่งต้องบอกว่ายิ่งถ้าเราไปอยู่ในโซนที่มีคนพลุกพล่านหรือคนเยอะเลยนะคะแหล่งชุมชนก็จะทำให้ขายดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม เนาะเนาะหมูปิ้งมันมีหลายประเภทเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เนาะมีหมูปิ้งนมสด
อ่า
หรือว่าหมูปิ้งจิ้มแจ่วหรือหมูปิ้งสูตรแบบปลาร้าอย่างนี้ก็เด็ด
ค่ะ หมูจิ้มหม่าล่าอะไรคือหลากหลายรสชาติเลย
โอ้โห พูดแล้วก็
พูดแล้วอยากกินเลย
น้ำลายไหลกันเลยทีเดียวเชียวนะคะต่อไปอันนี้ก็เป็นที่โปรดของพี่กบมากๆเลยเพราะว่ามันหลากหลายขายอาหารตามสั่งค่ะคุณ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
อาหารตามสั่งถ้าเกิดว่าอยู่ในทำเลพวกแบบว่าย่านออฟฟิศต่างๆนะคะคนทำงานรับรองว่าขายดิบขายดีแน่นอนเดี๋ยวเขาแบบว่าช่วงเที่ยงอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พักปุ๊บก็ลงมาสั่งมันแบบหลากหลายไงข้าวหมูทอดกระเทียมพริกไทยนะผัดผักบุ้งไฟแดงแขนงหมูกรอบคะน้าปลาเค็มโอ้โหมันได้เยอะมาก
อ่า ค่ะ ใช่คือต้องบอกว่าอาหารตามสั่งนี่คนค่อนข้างที่จะเข้าใช้บริการเยอะนะคะอาหารเพราะว่า
เออ ถูกถูก
ทานได้ง่ายหลากหลายเมนูด้วย
หลากหลายเมนูและที่สำคัญคือราคาไม่แพงด้วยอะเมนูหนึ่งบางทีก็แบบว่า
ค่ะ
35 40 45 พิเศษหน่อยก็แบบ
อืม
50 55 อะไรแบบนี้นะคะ
ค่ะ
อ่ะก็ว่ากันไปนะคะ ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ราคาถูกอาหารอร่อยรับรองลูกค้าติดแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะมาอีกหนึ่งนะคะอาชีพค่ะก็คือการขายส้มตำไก่ย่างนั่นเองค่ะหนึ่งอาชีพนี้นะคะเราจะสามารถเห็นได้หลากหลายพื้นที่นะคะคือจะมีอาชีพนี้อย่างแน่นอนค่ะทุกจังหวัดด้วยเขาบอกว่าการขายร้านขายส้มตำไก่ย่างนะคะเขาบอกว่าสามารถทำรายได้ให้กับผู้ประกอบการวันละหลายพันบาทเลยค่ะบางร้านเนี่ยอยู่ในย่านของหน้าโรงงานนะคะสำนักงานออฟฟิศต่างๆค่ะแทบจะไม่มีเวลาได้พักเลยค่ะขายดีมากๆเลยเขาบอกว่าบางรายบางร้านเนี่ยไปสืบดูเนี่ยเขาบอกว่าได้บางทีเป็นหมื่นเลยนะคะตกต่อวันนะคุณผู้ชมแล้วก็สามารถที่จะเขาเรียกว่าสร้างกิมมิคให้กับร้านเราได้ด้วยบางทีตำเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เฉพาะตำปูปลาร้าตำไทยอย่างเดียว
อื ม ใช่
มีตำหลากหลาย
นะ
นะคะคิดเข้ามา create เข้ามา
ตำมั่วตำซั่ว
ค่ะ
ตำอะไรอ่ะตำลาวตำโคราชใช่ไหม
ตำ อ้อ ใช่ค่ะ
โอ้ยเยอะมากมาย
ตำกุ้งสดอะไรแบบเนี้ยเยอะมากเลยพี่กบ
ใช่
พูดแล้วน้ำลายไหลเลย <laughs> ค่ะ
เออนั่นแหละประมาณนั้นนะคะ แต่ก็แอบงงเหมือนกันนะเพราะว่าพี่กบอะเคยไปร้านขายไก่ย่างส้มตำเนี่ย
ยังไงคะ
ไปถึงบ่ายโมงมันหมดแล้วคุณไก่ย่างไม่มีให้เหลือแล้วแล้วก็แบบ
โอ้
ทุกครั้งเลยนะถ้าไปหลังบ่ายโมงนี่คือ
หมดเลย
ไม่ได้ทานแต่เมนูอื่นเขายังมีอยู่นะพวกส้มตำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อา
แต่พวกไก่ย่างปลาดุกอะไรพวกนี้มันจะหมดเราก็เลยแอบไปถามเขาว่าโทษนะคะทำไมไม่เอามาของมาให้มันเยอะกว่านี้มันมีลูกค้าที่แบบยังไม่ได้กินอีกตั้งหลายคนอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกอ๋อไม่เป็นไรค่ะขายแค่นี้ก็ได้กำไรแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮหรือบางทีเขาอาจจะตั้งแบบเขาเรียกว่าอะไร100โล50โลแบบนี้ไหมคะเนาะจำกัดในเรื่องของเขาเรียกว่าปริมาณ
<laughs> ไม่งอลูกค้าอีก ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่ถ้าเกิดเอามาขายได้อีกมันก็
ค่ะ อืม
ได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีกเนาะเราก็แอบสงสัยเหมือนกันนะคะบางทีต่อไปค่ะขายของรถพุ่มพวงค่ะคุณเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเปรียบเสมือนร้านค้าแบบที่มันเคลื่อนที่ไปได้จะไปขายตรงไหนก็ได้นะคะขายทุกอย่างที่เป็นของใช้จำเป็นในบ้านหรือจำเป็นสำหรับดำเนินชีวิตของทุกคนหรืออาจจะขายพวกอาหารสดผักสดอะไรต่างๆแบบนี้ก็ได้นะคะอาจจะขับไปตามซอกตามซอยในหมู่บ้านต่างๆนะคะจะมีกลุ่มลูกค้าที่ชัดเจนที่ไม่อยากจะขับรถออกไปซื้อขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพ่อค้าแม่ค้าที่ทำอาชีพนี้จะต้องตรงเวลาเพราะว่าจะทำให้ลูกค้าในหมู่บ้านต่างรู้ว่าเวลาไหนที่รถพุ่มพวงมาแล้วนะก็จะมารอกันอะไรประมาณนี้นะคะต้องตรงเวลาให้ชัดเจนด้วย
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ อา ค่ะ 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 ก็คือมีเวลาประจำอย่างเช่นบ่ายโมงปั๊บเราจะรู้เลยว่ารถพุ่มพวงมาแบบเนี้ยนะคะ
ใช่ อันนี้เขาบอกว่าหลังจากหักต้นทุนออกก็จะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 2-3,000 บาทเลยนะถ้าเกิดว่าขายได้ดีๆ
โอ้โฮเยอะนะคะ
ขายแบบว่าขยันนะขยันขับรถไปตรงนี้
ค่ะ
และที่สำคัญจริงๆแล้วนะคะเราก็ต้องจำได้ด้วยนะว่าลูกค้าบ้านไหนบ้านไหนชอบซื้ออะไร
อืม
เนาะเราก็จะได้
ค่ะขาประจำ <laughs>
ขาเป็นขาประจำกันไป หรือบางทีลูกค้าเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามะนาวมาเยอะๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามะเขือเทศมาเอาอะไรอย่างงี้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
มันก็จะได้มีเจ้าประจำคือไม่ใช่ว่า วันนี้ขาดรายได้ไปไม่มีคนซื้อไม่ใช่อันนี้คือไปตามหน้าบ้านเขาเลยยังไงก็ซื้อแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะตามซอยต่างๆนะคะ
ใช่
อีกหนึ่งธุรกิจค่ะนั่นก็คือการขายผลไม้รถเข็นค่ะอันนี้เราก็จะเห็นเป็นประจำอยู่แล้วนะคะซึ่งเขาบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การขายผลไม้ตามรถเข็นเหล่านี้ค่ะเขาบอกว่าแทบจะไม่มีต้นทุนในเรื่องของการใช้จ่ายค่อนข้างเขาเรียกค่อนข้างน้อยนะคะซึ่งถ้าเทียบกับอาชีพอื่นๆค่ะ ในการขายผลไม้เขาบอกว่าเขาก็จะตั้ง 30-40 บาทบางทีขายแป๊บๆเนี่ยได้กำไรแล้วนะคะ100 บาทเนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกว่าบางทีแตงโมซื้อมาลูกหนึ่ง20 บาทแบ่งเป็น8ซีกอะค่ะขายซีกละ10 บาทหรือ15 บาทปั๊บก็คือจะได้กำไรแล้วยิ่งเป็นลูกค้าเกี่ยวกับต่างชาติหรืออยู่ในแหล่งที่มันเป็นชุมชนขับผ่านเข้าไปเนี่ยคือขายจะขายดีมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับผลไม้เนาะ
อืม อืม ค่ะ ใช่บางทีเข็นมาเอ้าอะเหลืออยู่แค่อย่างสองอย่างเห็นแต่น้ำแข็งโผล่ก็แปลว่าขายดีนะคะแต่บางคนเนี่ยคือขายผลไม้ขายไม่ดีเขาก็มีขายเป็นน้ำผลไม้ด้วยเวลาแบบใกล้ๆที่แบบมันไม่ค่อยสวยแล้วอะแตงโมช้ำแล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอามาเป็นแบบเครื่องปั่นเอามาปั่นทำเป็นน้ำผลไม้ได้อีก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะต่อไปค่ะขับรถบรรทุกส่งของค่ะใครจะมองว่าอาชีพขับรถบรรทุกต้อง
ค่ะ
แบบไม่ค่อยจะดี
อืม
นะแต่จริงๆแล้วเป็นอาชีพที่ทำเงินได้แบบเยอะแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะเพียงแค่มีใบขับขี่รถบรรทุกสามารถไปที่โรงงานต่างๆทั่วไปมีเงินเดือนขั้นต่ำเกือบ
ค่ะ
20,000 บาทแล้วอันนี้ไม่รวมค่าขับรถนะคะ รวมไปถึงมีโบนัสรายปีอีกด้วยมีรายได้เดือนหนึ่งตกประมาณไม่ต่ำกว่า 2-30,000 บาทเลยนะเขาบอก
อื
ขับรถบรรทุก
ม ค่ะค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ
ขนของเนาะแต่ว่ามันต้องถูกกฎหมายด้วยนะคะอย่าลืม
ค่ะ นี่เลยค่ะถัดมาเลยค่ะก็คือ ขายเครื่องดื่มชาและกาแฟนะคะเขาบอกว่าเคยเจอเพื่อนคนหนึ่งค่ะออกจากงานประจำค่ะมาขายเครื่องดื่มชากาแฟแล้วก็เปิดเป็นร้านรถเข็นธรรมดาซึ่งก็จะมีเขาเรียกว่าประเภทเกี่ยวกับรถพ่วงมอเตอร์ไซค์ด้วยเหมือนกันนะคะจอดรถตามหน้าโรงงานค่ะหรือหน้าออฟฟิศนะคะหรือจอดภายในซอยที่มีคนเห็นเป็นประจำแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าก็สามารถที่จะทำรายได้ได้สูงถึงวันละ 2-3,000 บาทเลยทีเดียวค่ะขายประมาณแก้วหนึ่งก็20 บาท 25 บาทไม่ต้องแพงมากแต่เน้นนะคะคือรสชาติต้องอร่อยนะคะแล้วก็สะอาดกลุ่มลูกค้าก็จะทำให้เราเนี่ยติดใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม ใช่ค่ะ อันนี้ก็แนะนำนะคะมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะคุณมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะคะใครบอกว่าโหอย่าไปดูถูกเขานะเขาได้ค่าวันหนึ่งเนี่ยวันละประมาณ
ค่ะ อา ค่ะ
1,000 ถึง 1,500 บาทเลยทีเดียวนะคะถ้าคน้ไหนขับรับจ้างอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นพวก
โอ
Grab อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าส่งเอกสารด้วยอาจจะมีรายได้วันละ
ค่ะ
2,000 บาทเลย
อืม
ถือว่าเป็นอาชีพที่ได้เงินค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะถ้าเกิดได้
ค่ะ
2,000 นะ
เยอะนะคะ
เยอะเลย
อ้อ
บางทีแบบว่าคนทำงานทั้งเดือนเนี่ยมัน สมมติว่า 2,000 เดือนหนึ่งเท่าไหร่นะ คือหลายหมื่นอยู่นะใช่ไหมวันละ
ค่ะพี่กบ
2,000
หกเกือบ60,000ใช่ไหมคะ
โอ้โห ไม่อยากจะบอกเลยนะเยอะกว่าแบบว่าแถวๆนี้อีกอะ
<laughs>
<laughs> จริงๆ
นะคะ ค่ะคือต้องบอกว่าอาชีพหลากหลายอาชีพเนี่ยคือโอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะรายได้สูงเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างเช่นอาชีพนี้ค่ะก็คือขายของตลาดนัดอันนี้เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่เขานิยมทำกันในยุคปัจจุบันนี้นะคะสำหรับอาชีพนี้ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องเลือกด้วยนะคะว่าเราจะขายอะไรแล้วก็กลุ่มลูกค้าเนี่ยจะต้องชัดเจนนะคะแล้วก็เป็นของที่มีความนิยมมากๆนะคะถ้าตลาดไหนที่มีการขายของประเภทนี้เยอะๆบางทีอาจจะซ้ำนะคะแต่ว่าแน่นอนคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเรามีสินค้าที่ดูแตกต่าง
ค่ะ
ราคาดีไปขายเนี่ยเขาบอกว่าโหได้กำไรเนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตลาดนัดเดี๋ยวนี้มีทุกจังหวัดนะคะ
ใช่แต่ตลาดนัดที่บูมๆนี่คนเดินกันแน่นมากแต่อันไหนที่แบบว่าทำเลไม่ดีอะเนาะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
คนก็เดินค่อนข้างน้อยแล้วก็ค่อยๆเจ๊งกันไปเจ๊งกันไปเพราะฉะนั้นต้องดูเกี่ยวกับทำเลด้วยนะคะต่อไปขายข้าวแกงค่ะคุณขายข้าวแกงนะคะร้านข้าวแกงขายในราคาประมาณเท่าไหร่นะ20-30
ค่ะ ค่ะ
บาทต่อหนึ่งจานใช่ไหมนะคะคนต่อแถวกินแบบยาวเหยียดมากรายได้วันหนึ่งลองคิดดูสิว่ามันจะประมาณเท่าไหร่มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะเปิดร้านขายข้าวแกงในปั๊มน้ำมัน
อืม ค่ะ ค่ะ
โอ้ตอนนี้ค่ะเปิดหลายสาขามากนะคะจากตอนแรกสาขาเดียวพรึบเลยค่ะเขาบอกกำไรดีขายข้าวแกงกำไรดีมากแนะนำเลยนะคะอันนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะถ้าอร่อยเราก็จะแวะตลอดอะนะคะใช่ไห่มคะอ่ะถัดมาเลยค่ะก็คืออาชีพตัดผมผู้ชายค่ะเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะคะที่เขาบอกว่าค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเป็นตีตลาดแตกมากๆเลยค่ะคือจากการที่เขาเรียกว่ายิ่งถ้าเป็นร้านที่อยู่ในทำเลที่มีคนสัญจรไปมาเห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ยนะคะก็จะทำให้ลูกค้าเยอะยิ่งถ้าฝีมือคนตัดผมดีด้วยบริการดีพูดจาดีนะคะคือต้องบอกว่าโหบางทีตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่ได้พักเลยแต่ว่ารายได้ต่อวันไม่น่าเชื่อเขาบอกว่า5-6,000
ใช
บาทเลยพี่กบอันนี้ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ
ตัดผมผู้ชายใช่ไหมอ่ะแล้วตัดผมผู้หญิงไม่เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ดีเหรอยังไงหรือว่าผู้หญิงก็ตัดผมกันเองได้แล้ว
<laughs> ก็ได้เหมือนกันเนาะ ไม่แต่ผู้ชายเขาจะมีแบบทรงหลากหลายไงฮะ
อ๋อ
คือแบบเขาเรียกอะไรมีดีไซน์ดูแบบเป็นวินเทจบ้างอะไรแบบนี้
แต่อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำนะตอนนี้นะตัดผมเด็กค่ะ
อืม
ตัดผมเด็กรายได้ดีมาก
ค่ะ
ราคาตัดผมของเด็กแพงมากไม่รู้ว่าผู้ปกครองบางคนนี่ยอมจ่ายไปได้ยังไงเมื่อก่อนเนี่ยยอมตอนลูกเล็กๆแต่ตอนนี้ เฮ้ยหัว 600 อ่ะ
ตัดเองโอ้
หัวละ600ค่ะคุณ ไม่ไหวอ่ะตอนนี้ต้องไปหาร้านอื่นค่ะ
ค่ะ อ้อ
ร้านอื่นแต่ถ้าเกิดว่าร้านไหนที่แบบตัดเด็กได้ดีนะเพราะว่าเด็กมันก็จะมีแบบบุคลิกต่างๆก็จะต้องแบบดูแลเป็นพิเศษหน่อยต้องตัดออกมาให้เนียบอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
แนะนำเลยสำหรับตัดผมเด็กนะคะวันนี้ขอบคุณผลิตภัณฑ์ DB9 ของเราด้วยนะคะที่ดูแลเรามาเป็นอย่างดีนะคะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ
ค่ะ นี่เลยค่ะโปรโมชั่นของเราในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะสามารถที่จะโทรไปสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะโปรแรกเลยค่ะก็คือซื้อ1แถม2ฟรีคอลลาเจนนะคะ5ซองปกติราคาเกือบ 3,000 บาทค่ะวันนี้พิเศษเหลือแค่ 990 บาท หรือจะเป็นโปรใหญ่สุดคุ้มนะคะ ซื้อ 2 แถม 4 ฟรีคอลลาเจน แล้วก็กาแฟงาดำอย่างละ 10 ซองค่ะ ราคาปกติเกือบ 6,000 แต่วันนี้จ่าย 1,800 บาท หรือโปรใหญ่มากๆ อันนี้คุ้มจริงๆ คุณผู้ชมนะคะ ก็คือจะเป็นโปรซื้อ 4 แถม 8 นะคะ ฟรีคอลลาเจน บวกกับกาแฟดำนะคะ อย่างละ 20 ซอง ราคาหมื่นกว่าบาท วันนี้จ่ายแค่ 3,500 บาท โทรได้เลยค่ะที่เบอร์ 026669456 นะคะ หรือสั่งซื้อทางช่องทางไลน์ค่ะ Line Official ก็คือสแกน QR Code ทางด้านหน้าจอนะคะ หรือจะพิมพ์ไปก็ได้ค่ะที่ @mayalife คุณผู้ชม เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ซึ่งแต่ละโปรโมชั่นคุ้มค่าคุ้มราคา เป็นการดูแลตัวเราเองนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพรทั้งสิ้นเลยค่ะ
ค่ะ รายการของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะ น้องชะเอมและพี่กบลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ